สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่หมูคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่หมูสิมาลงเลขหลวงพ่อชัยให้หลวงพ่อชัยวัดโคกสง่านะคะแม่หมูได้มาแต่หลายมื้อแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าแม่หมูก็บ่มีโอกาสได้ลงจักเที่ยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ไหนๆเลขก็สิออกแล้วเดี๋ยวแม่หมูก็สิมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเลยเด้อค่ะ เลขหลวงพ่อชัยวัดโคกสง่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้เลขมา3ตัว 3ตัว3ตัว มีทั้งบนแล้วก็ล่างเด้อค่ะพี่น้อง บนแล้วก็ล่างนะคะเลขบ่หลายตัวพี่น้อง เดี๋ยวแม่หมูสิเขียนให้ เพื่อความชัดเจนเนาะค่ะเนาะพี่น้องกระดาษเตรียมมาไว้แล้วเด้แต่ว่า มีตั้งแต่ ห้อยรูปออกไปวาดรูปเล่น ค่ะเลขหลวงพ่อชัยนะคะ ค่ะ เลขหลวงพ่อชัยวัดโคกสง่านะคะขออภัยในความลายมือไม่สวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขหลวง พ่อชัยนะคะเพิ่นให้มามี874ค่ะพี่น้อง เห็นชัดบ่ค่ะฟังแม่หมูเว้าเอาเด้อ เดี๋ยวถ้าบ่ชัดจังไดเดี๋ยวแม่หมูสิขึ้นตัวเลขให้หน้าจออีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ874 374แล้วก็64เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ ต่อไปจะเป็น เลขท้าย2ตัวท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ2ตัวท้าย2ตัวท้ายเพิ่นให้มาตัวเดียวหางเดียวค่ะพี่น้อง07เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่หมูบ่รู้ว่า แม่หมูไปลงซ้ำกับเลขผู้ใดหรือเปล่าอันนี้คือเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาแม่หมูก็แค่เอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง ค่ะตามนี้เด้อค่ะพี่น้องเลขหลวงพ่อชัยนะคะเอามาฝากพี่ตอนน้องสิว่าอู้ได้มาก็บ่เอามาบอกกันเนาะ ค่ะแม่หมูเอามาให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับเลขหลวงพ่อชัยเด้อจ้ะ ตามนี้นะคะ เลขก็ซื้อยากพี่น้องเอ้ยอันคักอันเนี่ยจักแม่หมูสิซื้อตัวใดดอก ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อสนับสนุนให้ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะใต้ดินก็อย่าไปซื้อซื้อแล้วก็จักสิได้เงินหรือบ่ได้เงินถูกหลายๆเขา จะมือเทเฮาซ้ำค่ะ ตามนี้เด้อค่ะพี่น้องเลขหลวงพ่อชัยนะคะโศกหมานลำรวยเป็นของพี่น้องสำหรับคลิปนี้ แม่หมูก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้สวัสดีค่ะ